เนี่ยค่ะ ผลผลิตของ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งค่ะ ต้นนี้ก็ได้ปริมาณลูกเกือบเกือบเจ็ดสิบต้นนะคะ อันนี้ก็คืออายุเจ็ดปีค่ะ ลูกสวยค่ะ เห็นไหมคะ ลูกนี้ก็ประมาณสี่โลครึ่ง สี่โลกว่าๆนะคะ ก็เห็นไหมกิ่งเล็กๆก็สามารถไว้ลูกได้นะคะ ค่ะ ส่วนทางนี้ก็เหมือนกันค่ะ นะคะ ดูข้างบนเลยค่ะ ให้เห็นในข้างบนเนี่ยค่ะ โอ้โห เนี่ยค่ะ รูปทรงได้เลยค่ะ เล็กเนาะไม่ต้องใหญ่มาก อ่ะจับได้ไหม
ได้ไหม
เอาแบบเล็กๆเล็ก
ครับครับครับ
ใหญ่
ย่อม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 
ๆใหญ่ใหญ่ๆส่งออกไปเลย
ครับ
เนี่ยค่ะ ล็อตนี้คลิปนี้ที่มาก่อน ขอลูกใหญ่ๆหมดเลยอ่า
อ้าวไปละ
เออ
เรียบร้อย
โอ้
ขอลูกใหญ่ๆหมดเลย ลูกเล็กไม่เอาเลย
เออ
จะไปฝากคนจะไปทำบุญเขาบอก
ใช่
แล้วเป็นจุดประสงค์ที่ตั้งใจเขาบอกอยากทำทุเรียนให้คนเอาไปทำบุญ
<laughs>
คือรู้สึกแบบภูมิใจมาก